สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน และก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยฉันมาโรงเรียนใช่ไหมคะ ในสัปดาห์นี้วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนแสนรักนะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียน เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้ตามคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
เด็กๆจำได้ไหมลูกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องโรงเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ โรงเรียนของเราชื่อว่าโรงเรียนอะไรนะลูก ธรรมสิริศึกษาสัตหีบใช่ไหมคะเก่งมากค่ะคราวนี้เราจะมาดูนะคะว่าในโรงเรียนของเรามีสถานที่อะไรบ้าง เด็กๆคะอันนี้เป็นภาพอะไรลูก ห้องเรียนของเราใช่ไหมคะ เด็กๆอยู่ทับอะไรเด็กๆจำได้ไหมคะ นอกจากห้องเรียนแล้วเรายังมีสนามเด็กเล่นอีกนะลูกเอาไว้ให้เด็กๆออกกำลังกายกัน สนามเด็กเล่นค่ะลูก ต่อไปนะคะเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้เด็กๆสามารถเข้าไปใช้ได้แต่จะมีข้อแม้ว่าเด็กๆต้องเสียงเบาๆนะลูกสถานที่แห่งนี้ก็คือ ห้องสมุดค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆคะ อันนี้คืออะไรคะจำได้ไหมลูกขายอาหารด้วย โรงอาหารค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะลูก เด็กๆตอบคุณครูได้หมดเลยแล้วอันนี้ล่ะคะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ด้วยอันนี้ก็คือห้องคอมพิวเตอร์เด็กๆได้ขึ้นไปใช้ห้องคอมพิวเตอร์กันบ้างแล้วใช่ไหมคะ แล้ว ภาพนี้ล่ะคะอะไรเอ่ยนะหลายคนมีอุปกรณ์มีชุดแล้วด้วยสระว่ายน้ำค่ะ เด็กๆได้ใช้สระว่ายน้ำแล้วเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับห้องต่างๆแล้วคราวนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองมาทำใบงานให้คุณครูนะคะใบงานของคุณครูไม่ยากเลยค่ะลูกเด็กๆลองโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำนะคะคนไหนอ่านได้เด็กๆลองอ่านเลยนะคะลูก ภาพห้องพยาบาลห้องเรียนโรงอาหารสนามเด็กเล่นแล้วก็ห้องสมุดไม่ยากเลยใช่ไหมคะโยงเส้นเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมลงสีให้คุณครูด้วยนะคะ